สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ปลูกผมกับหนวดเคราไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โหตอนนี้ชิลมากเลยครับ จะมีช่วงที่แบบว่าทำไปตอนใหม่ๆแรกๆเราก็กินยาเราก็ทำงานปกติอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วพออาการนั้นมันหายไปจะเริ่มตกเป็นสะเก็ดเราก็จะเริ่มมีความแบบคันอยากเกาแต่พอมันหลุดสะเก็ดหลุดอะไรทุกอย่างไปแล้วเนี่ยโอ้โหชิลครับแล้วพอเริ่มมองกระจกเห็นกระจกก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเออ หน้ามันเต็มเอออะไรอย่างนี้ขึ้นนะครับการดูแลตอนนี้สบายกว่าช่วงแรกๆมากเลยพอผ่านผมแค่สองสัปดาห์นะครับความเจ็บตอนอยู่ในห้องปลูกอ่ะหมอก็ฉีดยาชาเข้าไป พอฉีดยาชาปุ๊บหมอที่โอ๊ย อ๋อตรงนี้ยังไม่ชากังวลไปไปมามานู่นเนี่ยหลับ วันนั้นเสร็จกลับไปบ้านไม่นอน พอหลับที่นี่ไปหมดแล้วหลับไปสิบสองชั่วโมงเออที่นี่นอนสบายมากผมบอกเลยตอนช่วงความหน้านี่โอ้โหหลับปุ๋ยหลับแบบ หลับจน
โกนไหมฮะ
โกอ่าเขาบอกว่า <laughs> กล ผมก็พยายามจะกลให้เป็นโน้ตเพลงอยู่แต่ว่าก็ทำไม่ได้
ความหล่อตอนนั้นเยอะอยู่แล้ว ตอนนี้คิดว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนล่ะครับ
โอ้โหเรื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า พูดไปเดี๋ยวคนก็จะหมั่นไส้นะครับว่าคือความหล่อเนี่ยมันมันมีอยู่แล้วแต่ถามว่าผมว่าทำทำไมเหรออะไรเงี้ยผมก็อยากจะเออทำให้ทุกคนเห็นว่าเออคนดูดีอยู่แล้วเนี่ยทำแล้วมันดูดีขึ้นกว่าเดิมมันจะเป็นยังไง ให้ทุกคนได้เห็นกัน นะครับอยากอย่าอย่าเม้นแรงนะ อย่าเม้นแรง
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ